โอเคครับท่านผู้ชมมาอยู่กับผม FAROZER นะครับงานหน้าแบบ มาอยู่กับคารุกะ นี่ใครอ่ะสวัสดีครับมันเปิดไมค์ไม่ได้ครับเดี๋ยวนะผมลองพิมพ์ก่อน สวัสดีครับผมลองพิมพ์สวัสดี อ้าว ขึ้นมาเนี่ยสวัสดีอ่ะ เกมนี้เป็นเกมBUD นะครับมันเอามาบัตปะ โอ้ เอามีจักรยานด้วย โอ้ เออ คือผมคืออะไรนะ เขาชื่ออะไรคู่ซันป่ะหรือมันอะไรนะ อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันขี่ในน้ำอ่ะ ขี่จักรยานในน้ำข้ามทะเลอ่ะ ที่มันเป็นกองทัพเรือนั่นแหละครับ นี่แหละผมเอง แต่แค่หัวเขียวไว้หน่อย มันปั่นถึงได้ไงวะเนี่ย ตกลง เจสมีเสียงมุ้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 งน้ำแบบสมจริง นี่อะไรนี่ว่าย เค ขึ้นบกครับขึ้นบกโอเค นี่ครับเรื่องรถผมชอบสีฟ้าว่ะ โอ้ ขาก็ไม่ถึงเลยขับได้ไงไม่รู้เอ้ยเอ้ย อ๋อชนอะไรแล้วเนี่ย ถอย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  เกมนี้มีอะไรให้ทำอีกวะเนี่ย เอ้ย บางแสนนี่ มีเซเว่นป่ะ ที่ว่ามีคาเฟ่อยู่ตรงนี้นะ ร้านกาแฟ คือ ผมว่าผมจะได้สักคนแหละจริงๆอ่ะ คนนี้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  สวัสดี สวัสดีนี่ครับเขียนสวัสดีกัน สวัสดี แลนเดียฮอง ไม่ชื่อแลนเดียฮองหรือเปล่าครับ ผมลืมสังเกตเลย พอดีว่าน้อง โกโกวามาขาย แบ็กโซมันคืออะไรซาลาเปาอ๋อ มันชานมไข่มุก นี่อะไรทาโก้อะ ยำฟู้ดแต่ยังไม่มีอะไรขายนะครับตอนนี้ ต้องหาอะไรดู ผมชอบเขาวิ่งมาดูดิ หางมาสายดิ๊ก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 เลย น่าจะหมดแล้วมั้งผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว มีหลายแมปมากเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมเลือกเข้ามาแบบนี้เพราะว่า บางแสนครับก็เป็นคนแบบของคนไทยแต่ผมก็ไม่เคยไปเลยบางแสนนะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้ามาแบบบางแสนแล้วครับแต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะ โว้โว้ บางแสนตอนกลางคืนเหรอ ขับคันนี้ดีกว่า แน่ ไม่ธรรมดาว่ะ หนู ขาถึงได้ไงวะเนี่ยตัวคนเล็กเลย หนู เลี้ยวขวามาเลี้ยวซ้ายดีกว่าขวาฝั่งนู้น มีรถบัสด้วยนะครับ ขับได้ป่ะรถบัสเนี่ย ตอนนี้ผมต้องขับรถเพื่อไปรับผู้คนนะครับไปโรงเรียน เพราะผมนั้น คือพนักงานขับรถบัส ว่า ก็โอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะครับชอบกันหรือเปล่าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง FAROZER ด้วยนะ ครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจริงๆผมดองคลิปไว้แบบเยอะมากยังไม่ได้ตัดเลย โอเคครับเจอกันคลิปหน้า